คนโสดสองราศีระวังหัวใจของคุณไว้ให้ดีเรื่องความรักมีโอกาสโดนหลอกสูงคือราศีไหนใช้คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงความรักกับหมอแจอมดวงเด็ดติดดวงกันค่ะราศีมีนระวังคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามาหลอกให้เสียความรู้สึก ราศีกรกฎหากกำลังเล็งหาคนรู้ใจควรดูให้ดีๆมีโอกาสโดนหลอกจากผู้ไม่หวังดีได้ง่ายกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันทีดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด닷คอม ช็คดวงเม่นๆกับเบอแจมดวงเด็ดๆดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไงเช็คโชคลาภความรักการงานการเงินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงสิทิคำถามเพียง199บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 0809979665